เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda Accord ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Accord สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดี เจ้าของขายเองด้วยครับคันนี้ สีสันเงาฉ่ำทั้งคันครับ พร้อมใช้พร้อมเที่ยวเดินทางไกลกันได้สบายๆ รถสวยสภาพดีครับ ใช้ได้ทั้งสองระบบไม่ต้องกลัวเปลืองครับ เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง สวยใสเงางามทั้งคัน สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่พัฒนาการ ภายในยังสวยครับเดิมๆเบาะผ้าเดิมๆลายยังชัดอยู่เลยครับ ไม่ขาดไม่ซีดไม่โทรมสมบูรณ์ครบพร้อมใช้ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ ปี สองพันหนึ่ง เจ้าของขายเองถูกๆ ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆคันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ สะอาดสะอ้าน เครื่อง วีเทค ครับ ติดแก๊สโหลหัวฉีดประหยัดน้ำมัน เปิดราคามาที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถปี สองพันหนึ่ง ครับ เจ้าของดูแลอย่างดีครับ รถยังสวยอยู่เลย สำหรับท่านที่หารถสภาพดีไว้ใช้งานครับ ลองดูคันนี้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ